สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสวนมังคุดและก็เงาะนะคะ เราปลูกไว้ไม่กี่ต้นค่ะ ปลูกไว้กินเองค่ะ เหลือก็อาจจะแบ่งญาติพี่น้องกันนะคะ ปีนี้ให้ลูกดกมากเลยค่ะ ไปดูความสวยงามกันค่ะ ในสวนนะคะก็จะมีเงาะและก็มังคุดและก็ผลไม้อย่างอื่นนะคะ แต่วันนี้เราจะพามาดูเงาะกับมังคุดกันนะคะ ในแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีดอกเยอะมากเลยค่ะ บางต้นก็ลูกโตพอประมาณแล้วนะคะ บางต้นก็มีทั้งลูกโตแล้วก็ดอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกบ้างบางครั้งทำให้ดอกแล้วก็ลูกร่วงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ปีนี้เป็นมากอาจจะได้ขายนะคะ ไว้อุดหนุนกันนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ ก็เหมือนกับต้นไม้นะคะ ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ถึงจะเจริญงอกงามให้ผลผลิตได้อย่างน่าชื่นใจนะคะ คนเรานะคะก็คือต้องหมั่นเติมความสุขให้กับชีวิตด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาบอกกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าวันนี้ฉันจะต้องเป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ